รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาวไลยอลงกรณ์สัมพันธ์ครั้งที่ 19 เจ้าฟ้าเกม เมื่อวันที่ 3 มีนาคม 2567 เวลา 10:30 น.ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ถนนพหลโยธิน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะสาธารณสุขศาสตร์ จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาวไลยอลงกรณ์สัมพันธ์ครั้งที่ 19 เจ้าฟ้าเกม โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.ธิติพร พิชยกุล รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี โดยมีคณาจารย์และนักศึกษาให้การต้อนรับ สำหรับในการแข่งขันครั้งนี้ มีผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันดังนี้ 1. คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สีเหลือง 2. คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สีม่วง 3. คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สีเทา 4. คณะสาธารณสุขศาสตร์ สีแซลมอนพิงค์ ส่วนการจัดการแข่งขันกีฬาภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์มีจำนวน 3 รายการ โดยมี 1. แชร์บอลผสมชายหญิง 2. วอลเลย์บอลผสมชายหญิง 3. กีฬาพื้นบ้านวิ่งเปรี้ยวและวิ่งกระสอบ สำหรับวัตถุประสงค์ 1. เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันของนักศึกษาทั้ง 4 คณะที่เข้าร่วมการแข่งขัน 2. เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างพลานามัยของนักศึกษาให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ 3. เพื่อสร้างประสบการณ์แข่งขันอันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนากีฬาต่อไป 4. เพื่อเสริมสร้างการเล่นกีฬาโดยใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ดรอนุรัตน์จินดาค่ะ ผู้ช่วยคณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรนุช สิปปิยาลักษณ์ค่ะ อาจารย์ประจำหลักสูตรรัฐศาสตร์ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
ก็รายละเอียดการจัดกิจกรรมวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นกีฬาสานสัมพันธ์ค่ะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะ ก็จริงๆ วัตถุประสงค์ของการจัดงานเนี่ยก็จะเป็นการเหมือนกับสร้างกิจกรรมให้นักศึกษาทุกๆสาขาค่ะ ที่มาเรียนภาคพิเศษของเราใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะมีสาขาอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ มีสาขารัฐศาสตร์แล้วก็สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ซึ่งก็วันนี้เท่าที่เปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะคะ วันนี้อุ่นหนาฝาคั่งมากเลยกิจกรรมของเรานะคะ ก็วันนี้ได้รับความร่วมมือจากนักศึกษาทุกๆชั้นปีค่ะ ของทั้งสองสาขาค่ะ
ค่ะก็นอกเหนือจากเราจะส่งเสริมด้านวิชาการแล้วอะค่ะในเรื่องของกิจกรรมเพื่อสานสัมพันธ์แล้วก็สร้างสัมพันธภาพอันดีให้กับนักศึกษาที่ทั้งภายในคณะเดียวกันแล้วก็ต่างคณะก็เป็นเรื่องสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะ ส่งเสริมอะค่ะ
ใช่ค่ะก็วันนี้มีกีฬา3ประเภทค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่กำลังแข่งอยู่ก็จะเป็นวอลเลย์บอลค่ะ แล้วก็เดี๋ยวลำดับถัดมาก็จะเป็นแชร์บอลค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นรับประทานอาหารก็จะเป็นกีฬาพื้นบ้าน ก็จะมีวิ่งเปรี้ยววิ่งกระสอบอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีท่านรองอธิการบดีนะคะ เป็นรองอธิการบดีฝ่าย กิจการนักศึกษารองอธิการบดีอีก3ท่านนะคะ แล้วก็มีคณบดีจากหลาย ๆคณะด้วยกันค่ะ
คณะค่ะ
ก็จะมีคณะวิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ค่ะ แล้วก็มีพี่ๆเจ้าหน้าที่จาก ฝ่ายกิจการพัฒนา
กองพัฒนา นักศึกษาค่ะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทีมงานมหาวิทยาลัยอธิการท่านรองอธิการคณบดีอะค่ะที่ส่งเสริมกิจกรรมดีๆให้กับนักศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะตามที่มหาวิทยาลัยนะคะได้มีการพูดคุยประชุมกันหลาย ๆ ครั้งแน่นอนค่ะกิจกรรมรางวัลก็ผู้ที่ได้รางวัลชนะเลิศค่ะ ก็จะมีในส่วนของเกียรติบัตรค่ะ แล้วก็จะมีการมอบรางวัลโดยท่านรองอธิการบดีค่ะขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยนะคะ ที่ได้จัดกิจกรรมอย่างนี้ดีๆมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเพิ่มความสามัคคีให้กับนักศึกษาค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะคะ ที่คอยสนับสนุนให้ความร่วมมือในทุกๆอย่างนะคะที่กิจกรรมวันนี้ได้เกิดอย่างราบรื่นค่ะ
ก็สำหรับมหาวิทยาลัยเรานะคะ นอกจากนักศึกษาภาคปกติแล้วค่ะ ที่เราก็มีหลากหลายคณะนะคะ ทั้งคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ก็ยังมีคณะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีอุตสาหกรรม คณะครุศาสตร์นะคะแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายคณะนะคะ เราก็เชิญชวนแล้วกันนะคะสำหรับนักเรียนหรือก็ นักเรียนที่สนใจนักศึกมาเรียนภาคปกติของเราอะค่ะก็สามารถมาเรียนได้ หรือว่าจะเป็นผู้ที่สนใจที่จะเรียนเป็นเสาร์อาทิตย์อะค่ะเราก็ยินดีมีหลักสูตรที่หลากหลายอะค่ะที่จะเปิดให้เข้ามาเยี่ยมชม นอกจากที่จะเป็นเรียนหลักสูตรระยะยาวแล้วอะค่ะก็จะมีคอร์สหลักสูตรระยะสั้นนะคะถ้าเผื่อสนใจก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาที่มหาวิทยาลัยได้นะคะค่ะ
ค่ะ โดยเข้าเว็บไซต์ก็ได้ค่ะเว็บไซต์
ค่ะ
www.vru.ac.th หรือ Facebook ค่ะแฟนเพจมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานีได้เลยค่ะ
ภาพข่าว วจนะชัย วาจาพารวย รายงาน